สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ในตลาดภาพรวมนะครับ ก็ยังเป็นตลาดหมีอยู่นะครับ ผมจะเปิดเว็บตัว CoinGecko นะครับ การเคลื่อนที่ของราคาต่างๆของเหรียญนะครับ นำโดยตัว Bitcoin นะครับลบ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ Ethereum ลบ สี่จุดสี่ นะครับ บี เอ็น บี ลบ สี่จุดหนึ่ง Solana นะครับลบ สามจุดสี่ นะครับ Cardano ลบ สี่จุดสอง เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับลบ สองจุดหนึ่ง Polkadot ลบ ห้าจุดแปด นะครับ แต่มีตัวหนึ่งที่เขียวไม่เกรงใจใครนะครับ ก็คือตัว Dogecoin นะครับ ผมได้ทำคลิปวิเคราะห์ไว้ในคลิปที่แล้วนะครับสำหรับตัว Dogecoin นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปฟังได้นะครับว่าทำไมราคามันถึงขึ้นนะครับ แล้วก็ราคามันจะไปต่อได้ไหมนะสำหรับเหรียญ Dogecoin นะครับ ตัว Luna หรือว่า Terra นี่ก็ลบไปเยอะนะ อาทิตย์นี้ก็ลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบพอๆกับตัว Solana เลยนะสำหรับใน Time Frame เจ็ด วันนะครับ แต่ในรายวันนี้ก็ลบเรื่อยๆนะครับ ลบไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวชิบะนี่ก็ลบไป สองจุดสาม นะครับ โอเค คราวนี้ต่อไปมาดูตัวเหรียญไทยกันบ้างนะครับ เหรียญไทยตัวแรก เหรียญไทยตัวแรกนะครับ ก็คือตัวเหรียญซิกนะครับ indicator ที่ผมจะเปิดใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะ ตัวแรกคือ ซี ดี ซี Action Zone นะครับ ซี ดี ซี เนี่ยเขาจะแถมตัว indicator ตรงเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินมาด้วยนะ ก็คือเป็นเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ แล้วก็ อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก นะครับ ในช่วงที่แท่งมันเป็นสีเขียวนะครับ เรา สามารถยึดตัว เส้นสีแดงนะครับ ก็คือ อี เอ็ม เอ สิบสอง เนี่ยเป็นแนวรับนะครับของตัวเหรียญได้นะครับ ตอนนี้นะครับแนวรับของเหรียญนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สอง ไม้นะที่ผมบอกไว้นะครับ ก็คือประมาณ เจ็ด บาทนะครับ ตรงเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ประมาณ หก บาทนะครับ ในเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับตัว Fibo นะครับ แนวรับนี่ก็จะตรงกันพอดีนะ Fibo ก็คือเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ หก บาทพอดีนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ในรายวันนะครับ ก็ยังไม่มีท่าทีว่า เส้นสีน้ำเงินนะครับ จะไปตัดตัวเส้นสัญญาณนะครับ ราคาก็ยัง sideway อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญไทย ตัว อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ก็คือยังมีแรงซื้ออยู่นะ ถึงแม้ว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ นะ แต่ว่าราคาก็ยัง sideway อยู่นะครับ ซึ่งผมย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะ ก่อนที่ราคามันจะทุบลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ ราคาแท่งนะครับ ก็ปิดที่ สิบสาม บาทนะ ตอนที่ อาร์ เอส ไอ เป็น หกสิบ นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ sideway อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ ส่วนราคาก็ร่วงลงมานะครับ จาก สิบสาม บาทนะครับ ลงมาประมาณ เจ็ด บาท หก บาทนะครับ คราวนี้ถ้า อาร์ เอส ไอ ยัง ไม่มีแรงเข้าซื้อเพิ่มเติมนะ ราคาก็คงสวิงอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าจะเก็บก็เน้นตามตัวเส้นสีแดงกับเส้นสีน้ำเงินนะครับ เจ็ด บาทกับ หก บาทนะสำหรับเหรียญซิกนะครับ มาดูใน time frame ย่อยกันบ้างนะ ใน time frame ย่อยนะครับ จะสังเกตว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันตัดมานะครับ เมื่อตอนวันที่ สิบสาม นะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็กำลังมีท่าทีว่ากำลังตัดลงอยู่นะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะมุดขึ้นนะครับ ยังไม่มีสัญญาณเลยนะครับ นี่กำลังตัดลงเลย กำลังตามหลังเส้นสัญญาณอยู่เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยใน time frame ตัว สี่ ชั่วโมงนะครับ ในแท่งนี้นะ ในแท่งสุดท้ายเนี่ยสังเกตว่า อาร์ เอส ไอ ตกลงต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วนะครับ เหลือประมาณ สี่สิบหก นะ คือราคามีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะร่วงถึง หก บาทนะครับสำหรับตัวเหรียญซิกนะ ถ้ายัง sideway แบบนี้ต่อไปนะครับ มาดูตัว Technical Analysis ของตัวเหรียญซิกกันบ้างนะครับ อ่าใน Time Frame รายวันนะครับ ก็ยังมีแรงซื้ออยู่นะตาม อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็คือ Indicator สิบสาม ตัวนะครับ ยังบ่งบอกว่ามีแรงซื้ออยู่นะครับ เป็นกลาง สิบ ตัว แล้วก็ให้ขายแค่ สาม ตัวนะครับ ตัว สี่ ชั่วโมงนะครับ ในรายย่อยนี่ก็ถือว่าเป็นกลางอยู่นะ แต่ว่าแรงขายนี่เริ่มมีเยอะแล้วนะครับ แรงขาย สิบ ตัวนะครับ เป็นกลาง เก้า ตัว แล้วก็ให้ซื้อ เจ็ด ตัวนะครับสำหรับเหรียญซิก สรุปก็คือเหรียญซิกน่าจะเป็น sideway ต่อนะ เก็บที่ราคา เจ็ด บาทกับ หก บาทได้นะครับ โอเค มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญฮิตของคนไทยนะครับ ไม่แพ้กับเหรียญซิกก็คือตัวเหรียญคัพนะครับ หรือว่าตัวบิทคับนั่นเอง อ่า ใน time frame day นะครับ ใน time frame day นะครับ ตัวเส้น อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับได้นะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทนะ ตรงกับแนวฟิโบที่ผมตีไว้พอดีนะครับ คราวนี้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ในรายวันนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะตัดขึ้นนะ เพราะว่ามันก็ยังมุดลงอยู่นะครับ ตามที่ผมได้ไฮไลท์สีม่วงไว้นะ แต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าดูดีกว่าซิกนะ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ นะครับ สังเกตว่าราคามันห่างจากตัวแนวเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก อยู่เยอะพอสมควรนะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ นะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก หรือว่าแนวรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย นะครับ ก็คือระยะห่างนี่ห่างประมาณ ยี่ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ จากราคาปัจจุบันจนถึงแนวรับนะครับ ก็ถือว่าแนวโน้มมันดีกว่าซิกนะสำหรับเหรียญครับในวันนี้นะครับใน time frame ย่อยกันบ้างนะครับ time frame ย่อยเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ยังบ่งบอกถึงแรงซื้ออยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก นะครับ อาร์ เอส ไอ ตรงโซนสีม่วงข้างล่างนี้นะ ส่วนตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ทำการตัดลงมาแล้วนะครับ ก็ยังออกแนว sideway นะครับสำหรับเหรียญครับนะครับ ก็ให้เก็บราคาตามที่ indicator บอกนะครับ ก็คือราคาแรกนะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ อีกราคาหนึ่งอยู่ที่ สองร้อย นะครับ Technical Analysis นะครับ ตัวเหรียญ KUB นี่ก็จะดีกว่าเหรียญ SIX นะ ก็คือ buy อยู่ สิบสี่ ตัวนะครับ ให้ซื้อ สิบสี่ ตัว indicator เป็นกลาง สิบ ตัว แล้วก็ sell อยู่ สอง ตัวนะครับ เนื่องจากว่าตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมีค่าสูงนะ indicator รายวันนะครับ ก็เลยยังอยู่ที่ buy อยู่นะครับ คราวนี้ใน time frame ย่อย สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ยัง buy อยู่นะ buy สิบห้า ตัวนะครับ เป็นกลาง เก้า ตัว แล้วก็ให้ sell สอง ตัวนะครับ มาดูตัว JFIN กันบ้างนะครับ JFIN ใน Time Frame Day นะครับ ตอนนี้แท่งของมันนะครับ เดี๋ยวผมดูราคาสูงสุดของ JFIN ก่อนนะครับ สูงสุดวันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ โลราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ คราวนี้เนี่ยตัวแท่งสุดท้ายนะครับที่เป็น Time Frame Day เนี่ยมันร่วงลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบสอง นะครับ มันอยู่ระหว่าง อี เอ็ม เอ สิบสอง กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก นะครับ แสดงว่าแนวรับตัวที่น่าเข้าก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ตามฟิโบนะที่ประมาณ หกสิบสี่ บาท หรือว่า หกสิบ บาทนะครับสำหรับตัว JFIN คราวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะตัดขึ้นนะใน Time Frame Day นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไซด์เวย์ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ จะตกลงเหลือประมาณ สี่สิบเจ็ด แล้วนะ ก็คือต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี หลังจากที่ขึ้นไปนิดหน่อยนะ ขึ้นในตำแหน่งที่สูงกว่าศูนย์ไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการตัดลงแล้วนะฮะ ถือว่าอาจจะลงได้อีกนะ ก็ถ้าจะเก็บก็เก็บที่ประมาณ หกสิบ หรือว่า หกสิบสี่ ก็ก็ดีนะครับสำหรับตัวเหรียญ JFIN นะฮะ Technical Analysis JFIN กันบ้างนะครับ จะสังเกตว่าตัว Technical Analysis ของ JFIN เนี่ยก็จะมีตัวที่ให้ซื้อนะครับ น้อยกว่าตัวอื่นนะ มีให้ buy แค่ สิบเอ็ด ตัวนะครับ แต่ว่าเหรียญเหรียญ KUB เมื่อกี้ที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ย สิบสี่ ตัวเลยนะสำหรับแรงซื้อนะครับ เป็นกลาง เก้า ตัวนะครับสำหรับ JFIN แล้วก็ให้ขายอยู่ หก ตัวนะ time frame ย่อยบ้างนะใน time frame ย่อยนี่โอ้โห ไปเข็มนี่ชี้ไปทาง sell เลยนะครับ มีแรงขายเยอะนะใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตว่า JFIN เนี่ยอาการไม่ค่อยดีสุดนะในบรรดาเหรียญสามตัวทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเหรียญไทยนะครับ อาการดีสุดในวันนี้ก็น่าจะเป็น KUB นะครับ ตามตัว indicator แล้วก็ตัว analysis นะครับ KUB มาเป็นอันดับหนึ่ง SIX อันดับสอง แล้วก็ JFIN เป็นอันดับที่สามนะครับสำหรับในวันนี้ ราคาที่แนะนำให้เก็บก็ตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ ก็สำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ